สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Tat Titan นะครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นกันนะครับ มา โห เล่นอย่างยากเลย เกม ตั้งแต่อัปเกรดมาเนี่ย ตั้งแต่ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนาน New Max Straight คืออะไร New Max Straight คือแบบอย่างแรงเลยใช่ไหมแบบเนี้ย โอ้โห ดาบยังกากเลยนะครับ ทำไมมันกากขนาดนี้ ซื้อ skill ดีไหมเนี่ย นี่ skill เรียว skill มี skill แล้ว skill ลองใช้ ดาบเป็นไฟ อย่างแรงนะครับ ดาบเป็นไฟ โอ้โห ว้าว นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับดาบเป็นไฟนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแถมเพิ่ม แถมเพิ่ม แถมเพิ่มนะครับ อย่างแรง